มันแล้วทำได้ไหมคะ ทำได้ปลูกต้นไม้คนละ1ต้นทำได้ไหม ได้นะคะเอาละค่ะเหลือเวลาอีกไม่มากนะคะคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนั่นก็คือ บอกวิธีการช่วยลดโลกร้อนของนักเรียนนะคะว่านักเรียนมีวิธีการอย่างไร หยิบสมุดขึ้นมาค่ะเขียนวันที่ให้เรียบร้อย ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างหนึ่งข้อก็แล้วกันนะคะ เขาบอกว่าหนูช่วยลดโลกร้อนโดยจุดๆๆอันนี้เติมเองนะคะ โดยรับประทานอาหารจนหมดหนูทำได้เห็นไหมคะ ทำได้ไหม ทำได้นะคะเอาหนึ่งข้อแล้วข้อ2ข้อ3เติมเองถามว่ามากกว่า3ข้อได้ไหมคุณครูต้นไม้หนูก็ปลูก หนูก็เขียนลงไปข้อ2ปลูกต้นไม้ นะคะ มารถประจำหนูก็มานะคะหนูประหยัดไฟหนูก็ประหยัด น้ำหนูก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดน้ำ เยอะแยะค่ะนักเรียนนะคะเยอะแยะค่ะ เอาลงมือ สงสัยอะไรถามคุณครูค่ะ มากกว่า3ข้อได้นะคะมากกว่า3ข้อได้ข้อที่1คุณครูยกตัวอย่างนะคะการรับประทานอาหารจนหมดก็ถือว่าเราช่วยกันลดโลกร้อนแล้วนะคะอย่าลืมว่าโลกนั้นไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เราต้องช่วยกันค่ะ ก่อนทำงานทุกครั้งนักเรียนเขียนวันที่ นับมาสัก2ช่องก็ได้นักเรียนค่ะ2ช่อง3ช่องแล้วแต่นะคะแล้วก็บอกว่าหนูช่วยลดโลกร้อนโดยข้อที่1เอาว่าไปเลยอาจจะเหมือนคุณครูก็ได้ข้อที่1แต่ข้อ2ข้อ3อันนี้ลองคิดเองนะคะ
ท้องฟ้า เมฆขาวที่บนฟ้านวลตาหน้ามองขอบคุณโลกใบนี้ ที่ทำให้พวกเราทุกคนเป็นเจ้าของ
โลกก็คือบ้านหลังใหญ่ ให้ทุกชีวิตอาศัยและผูกพัน โลกไม่ใช่ของเธอและฉัน แต่เป็นโลกใบนี้ของทุกคน
มาในวันนี้ อากาศที่ดีๆยังมีให้ชื่นใจ มันยังไม่สาย ต้องรักษาไว้ด้วยใจเราทุกดวง
ทำให้โลกนี้ชุ่มฉ่ำหวงแหนแหล่งน้ำที่สดใส ไม่ให้โลกต้องร้อนต่อไป ให้เราได้ชื่นใจไปนานๆ
โลกให้ชีวิต โลกให้ชีวิต เราต้องคิดดูให้ดี เวลาที่ผ่านไป ทุกๆนาที จะช่วยกันดูแลโลกนี้ได้อย่างไร ร่วมคืนชีวิต ร่วมคืนชีวิต ช่วยให้โลกนี้ได้พ้นภัย จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นแสนเป็นล้านดวงใจ รวมกันสร้างวันใหม่ คืนความสดใสให้โลก มาในวันนี้ อากาศที่ดีๆยังมีให้ชื่นใจ มันยังไม่สาย ต้องรักษาไว้ด้วยใจเราทุกดวง โลกให้ชีวิต โลกให้ชีวิต เราต้องคิดดูให้ดี เวลาที่ผ่านไป ทุกๆนาที จะช่วยกันดูแลโลกนี้ได้อย่างไร ร่วมคืนชีวิต ร่วมคืนชีวิต ช่วยให้โลกนี้ได้พ้นภัย จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นแสนเป็นล้านดวงใจ รวมกันสร้างวันใหม่ คืนความสดใส ให้โลก ร่วมกันสร้างวันใหม่ เพราะโลกให้ชีวิตเรา
อ้าวทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้เป็นวิธีการง่ายๆที่เราสามารถช่วยโลกของเราได้นักเรียนโลกตอนนี้กำลังไม่สบายตัวร้อนมากๆรอคุณหมอคุณหมอคะคุณหมอคุณหมออยู่ไหนเอ่ยมาช่วยโลกของเราด้วยโลกของเราตัวร้อนจัดเลยใครเป็นหมอดีล่ะคะใครจะเป็นหมอดีคุณครูค่ะคุณพ่อหนูเป็นคุณหมอคุณพ่อหนูช่วยได้คุณพ่อหนูคนเดียวก็ช่วยไม่ได้นะคะเพราะว่า โลกของเราไม่ได้มีเพียงแค่นิดเดียวแต่โลกของเรากว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจงช่วยกันลดภาวะโลกร้อนเราจงช่วยกันเป็นคุณหมอรักษาโลกของเราด้วยวิธีการง่ายๆอย่าลืมว่าเริ่มที่ตัวเราเอง นะคะเริ่มที่ตัวเราเองอย่าไปคิดว่าคนนู้นเริ่มก่อนสิคนนี้เริ่มก่อนสิไม่ได้นักเรียนคะเขาไม่เริ่มช่างเขานักเรียนเริ่มที่ตัวเราเองถ้าวันหนึ่งเขาเห็นว่าเราเริ่มแล้วเขาก็จะเริ่มตามเรานะคะเพราะฉะนั้นคุณครูขอฝากเด็กๆทุกคนเอาไว้เด็กๆในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าช่วยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ